พักไปก่อน พบกับ สองศิลปินวัยรุ่นในทีมงานขอฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมที่เคารพ ที่กำลัง มีพี่น้องชื่นชอบ นี่ครับ แถวแถวภาคอีสานนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับพี่น้อง เสียงปรบมือคือกำลังใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับศิลปินวัยรุ่นในทีมงานครับนี่ ไอ้หนูลำสวยๆสายตาสอดส่อง นี่ครับยิ้มแย้มให้แม่ๆเขาได้เห็นเขาจะได้ชอบนี่ครับนะ ช่วงนี้ชมการรำกันก่อนครับเดี๋ยวฟังเสียงร้อง ยิ้มแย้มให้แม่ๆเขาได้เห็นเขาจะได้ชอบเลยครับนะ ช่วงนี้ชมการรำกันก่อนครับเดี๋ยวฟังเสียงร้อง นี่ครับลักษณะทั้งสองนะพระเอกเต็มตัวครับแต่แสดงแล้วจะใช่หรือไม่ยังไม่รู้ ลักษณะทั้งสองนะพระเอกเต็มตัวครับแต่แสดงแล้วจะใช่หรือไม่ยังไม่รู้ เฮ้ย ว่าไง นี่ครับ
โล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 เสียงวิงวอนอ่อนหวา
ขอบคุณครับ
นขอทาน ศรัทธาแฟนเก่าใหม่ได้มา ตั้งตาชม กระต่ายน้อยตัวนี้ ที่หมายอยากรู้จักปากใจ กับหญิงชายชมกัน
นี่ครับ ชมบทบาทและเสียงร้องแต่ละคนนะครับนี่
เลิงลา ร้องสิเพื่อน ร้องสิเพื่อน
แล้ว ไม่เลิกเลิกลานึกชะตาต้อยต่ำ
กูกุ้มเลย
ว่าชูชุกอุปถัมภ์ ไม่มองข้ามยามคน โรคเศร้า เศร้าโศกกลมโลกให้สุขล้น คุ้มค่าประชาชน ว่าจดจำจนสิ้น ใจ
นี่ นี่ครับชมบทบาทแต่ละท่าน
ขอเสียงปกป้องหูดังๆ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โหต้องโดนกรสดแล้วอย่างเงี้ย
แล้วมึงมาออกอะไรบ้างวะ
อะไรอ่ะ กูจะโดนกรสดกู ต่อกัน ใช่ ไม่ได้มีแม่ยกผมไม่ได้พกแม่ยาย น้องเต่าออกมาก็ไหว ตาวาว ออกมาวอนไหว ถึงไม่ได้รางวัล มาพบแจ่มจันทร์จากใจ ก่อนไร
นี่มึงมาให้กูเหรอเนี่ย
ส่งให้แล้ว
10 นิ้วน้อยๆผมอาทิตย์ กราบเท้าญาติมิตร ทุกท่าน
โอ้โห กูต่อใช่ไหมเนี่ย
ต่อแล้ว
ทุกท่าน ขอบคุณป้าจำเลียงที่เดินมาให้รางวัล ขอบคุณ ครับท่าน สดใส ผมเดินมา พร้อมกับน้องบาส
ขอบคุณนะครับ
รับรางวัล
พี่สาวมาจากพระราม
แล้วก็ปาดกลับไปที่เตียง
5 ครับ นี่
ขอบคุณคุณป้า จำเลียง เดินเลี่ยงเลี่ยงไปไกลๆตาม
ให้ผมมา300ขอให้คืนกับ3 ล้าน
ผมได้ไหม
ขอบคุณคุณป้าจำเรียงมากนะครับ ถึงแม้คนอื่นไม่ให้แต่ก็ยังมีน้ำใจมาดูก็เลยไอ้เต่าร้องต่อเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
มาโดนกอสด ให้ทุกท่านได้ชม ขอให้ลื่นลม เลิงล่า
ไอ้ลื่นล้ม
ลื่นลม
อ๋อลื่นลม
มึงฟังยังไงลื่นลม ขอให้ลื่นลมเลิงล่า
มาเลยครับ
ขอบคุณ แม่ยกแม่ใหญ่แม่ย่า
พอ
มากันมากหน้า
เดี๋ยว
มากมาย พระเอกสอนราม
ใครเลอเนี่ย ใครก็เลอ
เขาเลอที่ไหนนะเขาร้องกลอนกัน
โดนกดแข่งกันไหมล่ะ
นี่ครับ
เอาไหม
แหมสู้ไม่ได้จริงๆยอมอีตรงที่ปาร์ตมาที่เดียว
อ่ะเถอะ
นี่ ท่านทั้งสองคน
โอ้โหตกใจครับ
นามใดกันเล่าแล้วหลงทางมาเมืองใดเนี่ย
พนมหน้ามวยกลหน้าออก
วันนี้มารับเชิญเนี่ยเหรอ
ณสถานที่เบื้องหน้า เป็นแผ่นดินแห่งข้า
แผ่นดินใดกัน
ยานนาวา ในนามของข้าพเจ้าเอง ให้นามว่าพระโอรสกฤษดา
อันนี้เฉลิมชัยไม่มีงานเหรอ ขอรับเชิญนะเชิญ
เล็กชุดแดง เป็นสหายเจ้าเหรอ
สหายข้า เขาอยู่นปช.
ไอ้หาเขาจบไปนานแล้ว ถ้าคุณอบชแล้วมึงสีนี่มาอยู่กูได้ไงล่ะ
ก็ทำให้เห็นไงว่าเราก็สามัคคีกัน
ใช่สีสามัคคีแล้ว
ชื่ออะไรกัน
นี่เป็นเพื่อนรักแห่งข้าเอง
เพื่อนรักเจ้าอย่างนั้นเหรอ
เพื่อนรักของข้า
เพื่อนเจ้าชื่อว่า
สหายแท้ข้าเอ๋ย เจ้าชื่ออะไรกัน
อันนั้นก็บอกมึงเป็นสหายกูเพื่อนรักกันแล้วไม่มึงจำชื่อกูไม่ได้
เรียกเพื่อนรักเพื่อนรักตลอด
อ๋อเพื่อนรักตลอด
ไม่เคยเรียกชื่อสักทีเจ้าชื่ออะไร
ไม่เคยเรียกชื่อเลย เราเองให้นามว่าองค์ราชบุตร
อังสุมาลิน
อังกอร์
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอร์ มึงเล่นทำไมนะ
เสมือนท้องฟ้าสว่างไสวอันตรายไปทุกที่
อังกอร์ นี่สนุกกันมากปะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้เข้าเสียง
อันตราย
ไปเลิกเล่นกันได้แล้วแยกย้ายนะที่
อันตรายไปทุกที่ ไม่เล่นแล้วอะไรอยากให้คน
เวลาเรามาสมาเดือดร้อนใจขึ้นมาแกสองคนช่วยอะไรไม่ได้เลยให้เรามาสมาปวดหัวอยู่คนเดียวเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างหรือเปล่า
แล้วผมเดือดร้อนใจอะไรขึ้นมาเลยไม่ใช่เขาบอกกำหนดขึ้นมากำหนดที่ต้องช่วยแก้ไข
เขายังไม่ได้บวชจะโหทำไมล่ะ
โอ้
พูดเป็นต่อยหอยเลย
ถ้าเรามาสมาแล้วแกสองคนฟังแกสองคนช่วยเรามาสมาได้แน่นะ
แล้วขออนุญาตนั่งนะท่านองค์สมา
เชิญ
คาน
อย่าใส่เลยทีหลัง
เดี๋ยวเพชรมันแตก
ตัดมาให้หนักด้วย ตัดมาให้หนักด้วย
แม่มีใครมีกระดาษทิชชู่ไหมหยิบหมีไปทิ้งถังขยะที
ต้องถามแม่เขาก่อนว่าเขาเห็นหมีไหม
เห็นไหม
แม่จ๋าเห็นหมีไหม
นี่
ไอเด็ก
จะเล่าให้ฟังเนี่ย
เอ้า
จะช่วยได้ไหม
พระองค์
แล้วมามีอะไรอ่ะ
ก็วันนี้ เรามาไปเดินเล่นในสวน ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยถูกใจเรามาสมามากๆเลย เรามาสมาก็เลยเข้าไปคุยด้วย คุยกันไปคุยกันมาพอผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าเราชื่อว่ามังสมา
อือฮึ
อยู่ดีๆนางน่ะก็วิ่งหนีเราไปเลย เรามังสมาแปลกใจก็เลยรีบวิ่งตามไป แต่พอใกล้จะถึงผู้หญิงคนนั้นแล้ว กลับมีชายแก่คนหนึ่งมาขวางทางเราไว้ ชายแก่คนนั้นเอาแต่ด่าด่าด่าเรามังสุมาอย่างเดียวเรามังสุมาทนไม่ได้ เลยตบหน้าเข้าไปสองครั้ง ครั้งสุดท้ายคงจะเจ็บ
อือฮึ
เลยกระโดดจะเอาไม้น่ะมาตีเรามังสุมา แต่เผอิญดาบที่มือเรามังสุมาน่ะไปเสียบอกชายแก่คนนั้นตายเลยว่า
เอ้า
คงช่วยมาจากไหน
แล้วผู้ชายแก่คนนั้นใครพระเจ้าค่ะ
เขาคือพ่อปู่มินทรา
ฮะ
ตายนานยัง
ตายนานยังไง
เพิ่งตาย
เพิ่งตาย เฮ้ยเกิดตายก่อนหวยออกถูกกันบานเลยนะ
ถูกงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วอ่ะงวดที่แล้วออกอะไรอ่ะข้างบนอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ443
มึงถามเถอะเขาโดนกินมาเยอะ
433 นั่นแหละไอ้443อ่ะ
443ทะเบียนรถพ่อปู่
ข้างล่างกัน43 หวยบ้าอะไรล็อกทุก
43
ใครได้ยินวะล็อกซ้ำ
พูดถึงเรื่องหวย ไม่พูดดีกว่า
ทำไม
อะไร คุยอะไรกัน คุยเรื่องหวย
พระเจ้าค่ะ
ก็เผื่ออายุ
ยังไม่ทันอะไรเลยไปเรื่องหวยอีกแล้ว แล้วจะช่วยได้ไหมเนี่ย
ก็พรุ่งนี้หวยมันจะออกแล้ว
มันก็ไม่ได้ออกเลขเดิมมันจะพูดทำไม
มันก็ไม่แน่เขาอาจจะล็อกอีกก็ได้
เนี่ยวนมาที่เดิมเนี่ย
แต่กูไม่เกี่ยวนะกูรักสันโดษ
เจ้าไม่รู้เรื่องด้วย ฟังให้จบก่อน
ทำไมล่ะพวก
ผู้ชายแก่คนนั้นเป็นใครพระมินทา พระมินทาตายแล้วแล้วไงต่อพระเจ้าค่ะ
พอพ่อปู่มินทราตาย ผู้หญิงคนนั้นนะก็รีบสาปแช่งลงมาสุมา ด้วยความโกรธความแค้น และแกรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
เป็นใครอะพี่ล่ะ
ผู้หญิงคนนั้นคือที่เรา
อ้าว
โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้อง
ไอ้หนูเงียบซะไอ้หนูเอ้ย
เงียบไม่ต้องร้องเดี๋ยวพาเดี๋ยวไปหาใหม่ๆแล้วอยากได้
ไอ้หนูเงียบ
ไม่ต้องมายุ่งเลย ขอให้ตัวเองเถอะ
โอ้เยอะ
หาเข้าไปเนี่ย
โอ้ว่าเหมือนฉันยังเลย ไม่อยากจะคุยเรื่องผู้หญิงนี่ไม่เคยว่า
ไม่เคยว่างทำไมโทรมาหามึงตลอด
อืม ไม่เล่นด้วย
ฟังไว้เลยนะ มังฉลายบอกช่วย แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
โอ้
ถ้าหากว่าเรามังสุมา
เร็วหน่อยหัวจะหลุดแล้ว
ไม่ได้เห็นหน้าที่ราวัน ต่อไปนี้เรามังสุมา จะไม่ออกมาฐานการเมืองตลอดไป
เอาพง
และแกสองตัวอย่าไปข้าพเจ้าเห็นหน้าอีก
หมายพัน โอ้โหพานจันคนดู
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
มีอยู่คนหนึ่งช่วยได้
คนเดียวที่ช่วยได้
ไอ้มังช่อ
และแล้วทุกคนก็ลงไปหามังช่อ